คนไข้ไปดูดวงมา หมอดูบอกว่ากำลังจะเป็นอัมพาตร้อนใจมากมาขอตรวจกับผม ผู้ป่วยชายอายุ หกสิบเก้า ปี มาหาผมด้วยความกังวล ก่อนหน้านี้มีปวดปวดมึนๆหัว ปฏิเสธโรคประจำตัว กังวลจะเป็นอัมพาตไหม ตรวจร่างกายปกติหมด เอ็ม อาร์ ไอ ดูพบว่ามีจุดที่สมองผิดปกติเล็กน้อย เกิดจากความเสื่อม จึงได้ เอ็ม อาร์ เอ ต่อดูเส้นเลือดในสมอง แจ็คพอตครับ มีเส้นเลือดข้างซ้ายตีบข้างขวาก็ตีบตีบหลายที่เลยข้างนี้ตันก็จะอ่อนแรงข้างขวาและพูดไม่ได้ จุดที่สามคือเส้นเลือดที่ท้ายทอยนะครับ รอยตีบบอกว่าไม่มีโรคประจำตัว เราจึงใช้โปรแกรมการ screening stroke เพื่อสกรีนหาปัจจัยเสี่ยงนะครับ ดูค่าการอักเสบของหลอดเลือด ซี อาร์ พี สองจุดศูนย์หก นะครับ สูงเล็กน้อย น้ำตาลในเลือดก็เริ่มสูงแล้ว แต่ยังไม่เป็นเบาหวาน มีไขมันที่สูงนะครับ สองร้อยหกสิบเอ็ด ไตรกลีเซอไรด์ปกติ เอช ดี แอล ปกติ และ แอล ดี แอล ที่สูงนะครับ ปกติแล้วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ของคนนี้ สองร้อยสอง ปฏิเสธโรคประจำตัว แต่ไขมันสูงไม่รู้เรื่อง วัดความดันได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่บอกว่าไม่มีโรคประจำตัว ไม่มีจริงครับ แค่ไม่เคยเจาะเลือดดูไขมัน เราจึงได้อัลตราซาวด์ดูเส้นเลือดที่คอว่าตีบไหม เพื่อหาสาเหตุที่จะทำให้เกิดอัมพาตจากหลอดเลือดสมองตัน จึงได้อัลตราซาวด์เส้นเลือดที่คอ อันนี้คือหลอดเลือดที่คอขาววอกขึ้นมานี่คือแคลเซียมที่เกาะอยู่ที่ผนังหลอดเลือด แคลเซียมที่เกาะอยู่ผนังหลอดเลือด แคลเซียมที่เกาะทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก เพื่อให้คนไข้หายกังวลสาเหตุอันสุดท้ายที่ต้องหาก็คือหัวใจเต้นผิดจังหวะ เราจึงได้ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจดูก็ปกติดีไม่มีหัวใจเต้นผิดจังหวะ เคสนี้ถ้าหมอดูไม่ทักเส้นเลือดในสมองตีบสองข้าง ถ้าตันก็เป็นอัมพาตได้เลย เคสนี้หมอดูดูมาแม่นมาก คนไข้แอบมีไขมันสูงไม่เคยเจาะมานาน จึงทำให้หลอดเลือดสมองตีบได้ หลอดเลือดมีการอักเสบ หลอดเลือดที่คอมีแคลเซียมเกาะเริ่มตีบแล้ว พร้อมเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกล็ดเลือดไปเกาะแล้วปลิวขึ้นไปอุดในสมองทำให้เกิดอัมพาตได้เลย เรารักษาเคสนี้โดยให้ยาลดไขมัน ยาต้านเกล็ดเลือด ยาลดความดัน ตรวจเสร็จก็มีโรคประจำตัวไปสองอย่าง คือความดันและไขมันสูง แต่ข่าวดีของคนไข้คือไม่เป็นอัมพาตแน่นอน เพราะตอนนี้ทานยาป้องกันเรียบร้อยแล้ว โปรแกรมการตรวจเพื่อไม่ให้เป็นสโตรก หนึ่ง ต้องเช็คปัจจัยเสี่ยงทั้งหมด หัวใจเต้นผิดจังหวะไหม เส้นเลือดที่คอตีบไหม เส้นเลือดในสมองตีบไหม ดูปัจจัยเสี่ยงเบาหวานความดันและไขมันให้ สุดท้ายเคสนี้ก็ happy ending แต่ผมพลาดอยู่อย่าง ลืมขอเบอร์หมอดู ขอให้ทุกคนสุขภาพดี สวัสดีครับ